แกวันเนี้ยฉันไปซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่เจ๋งมากเลยนะแก
หรอ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวฉันเอามาให้ดู นี่ไงน้องแมวสุดน่ารักรับรองนะเฝ้าว่าหน้าบ้านได้แน่นอนนะ
นี่ของฉันน่ะ ดีกว่านี้อีกเป็นหมา
โอ้โหได้ข่าวว่าหมาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เฝ้าบ้านได้เลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว
อุ้ย เฮ้ย นี่พวกนายได้ข่าวว่าไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะดูสิมันซื้อหมากับแมวมาแสดงว่าเราก็เข้าไปปล้นมันไม่ได้แล้วสิเพื่อน
เออ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปปล้นหมากับแมวก่อนส่วนนายอ่ะ ไปดูทิศทางว่าไอไอด้ากับ ทาโร่มันจะมาไหมส่วนนายอ่ะไปปล้นหมาส่วนฉันจะปล้นแมว
ได้
ป่ะแยกย้าย
อ้า
เอ้ยหน่อยแน่ไอ้พวกนี้ จะมาขโมย หมาของพี่ไอด้ากับพี่ทาโร่ไปงั้นเหรอเจอหนูอัดคลิปไปซะหน่อยเดี๋ยวต้องรีบไปบอกพี่ทาโร่กับพี่ไอด้าแล้วก่อนที่จะโดนขโมยสัตว์เลี้ยงไปซะก่อน พี่ไอด้าพี่ทาโร่ พี่ไอด้าพี่ทาโร่ ไม่ฉันดีกว่า
ไม่ฉันดีกว่าไม่ฉันดีกว่า
ไม่ฉันดีกว่าพี่ไอด้าพี่ทาโร่อะไร
เออ
หนูอ่ะมีคลิปวิดีโอมาบอกพี่ไอด้ากับพี่ทาโร่แล้วมันทำไมอ่ะ
เออ
ก็หนูอ่ะเห็นว่าไอ้โจรสามตัวนั้นน่ะมันอาจจะปล้นหมากับแมวพี่ทาโร่กับพี่ไอด้าโอ้ยเล่นไปหรือเปล่าเนี่ยเป็นเด็กเป็นเล็กยังจะมาเล่นแบบโจรขโมยอีก
เออ
จริงๆพี่ด้าไม่เชื่อดูวิดีโอได้เลยนะไหนไหนไหนวิดีโอวิดีโอโอ้ยไม่จริงหรอตั้งแต่ตั้งมาเนี้ยเรายังไม่เจอโจรเลย
เออ
เนี่ยค่ะพี่ด้าพี่ทาโร่ ไหนดูซิ
เออ
อ่ะอ่ะเฮ้ยพวกนายมันไอ้ด้ากับทาโร่มันมีหมากับแมวแล้วเราต้องไปปล้นมาซะหน่อยนายอะไปดูทิศทางว่าไอ้ด้ากับทาโร่มันจะมาไหมส่วนนายไปปล้นหมาส่วนฉันจะปล้นแมวโอเคไปแยกย้ายเฮ้ยเรื่องจริงด้วยอะ
เออ
แล้วเราจะทำยังไงล่ะคะ อุ้ยฉันไม่รู้ฉันว่านะเราต้องวางแผนก่อนนะ
ไม่รู้
โอเคได้เลยค่ะพี่ไอด้ากับพี่ดาโร่โอเคนะมาไปเริ่มแผนการกันเลย แยกย้ายกันเลยฉันน่ะจะเอาแมวแมวฉันไปแล้วทาโร่ไปเลยตามแผน โอเคค่ะ ฮะพี่ไอด้าให้หนูแต่งตัวเป็นแมวแบบนี้เหรอใช่เธออาจจะต้องแต่งแต่งตัวเป็นแมวแบบนี้นะแล้วก็พยายามทำเสียงให้เหมือนแมวด้วยล่ะอย่าให้มันจับได้ด้วยล่ะว่าเธอเป็นแค่มาสคอตแมว โอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจะหนูจะทำให้ดีที่สุดนะคะโอเค เออแต่เธอมีแค่คนเดียวแล้วเราจะไปจ้างใครมาแต่งตัวเป็นชุดมาสคอตหมาอีกล่ะอ๋อเพื่อนหนูไงคะนี่เธอมาเธอเธอมาหน่อยว่าไงเหรอเธอไปแต่งตัวเป็นมาสคอตหมาให้หน่อยโอเคได้เลยได้เลย ไปไปไปก่อนที่จะสายซะก่อนโอเคค่ะ
หาฉันต้องแต่ช่วยเอาแมสคอตหมาอย่างนั้นเหรอใช่แล้วแกต้องแต่งตัวเป็นหมาเพราะว่าโจรจะได้จะได้รู้ว่ามันเป็นหมาจริงต้องทำให้เสียงเหมือนหมานะโอเคได้เลย
พร้อมมันแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคส่วนนายเอาไปไว้หน้าบ้านนายเลยนะส่วนฉันจะเอาไปไว้หน้าบ้านฉันแล้วนายต้องหาอะไรทำเหมือนแบบนายยุ่งยุ่งอยู่อย่างเช่นอ่านหนังสือเล่นเกมทำอะไรก็ได้เหมือนแบบไม่ได้สนใจเหมือนแบบไม่ได้วางแผนอะไรแบบนี้ส่วนฉันจะทำเหมือนฉันอะกำลังดูทีวีอยู่แล้วหลังจากนั้นอะฉันอะก็จะให้ไอ้เจ้าโจรนั้นอะมาจับแมวแล้วระหว่างจับแมวนี่แหละฉันอะก็จะ ตอนพอมาขึ้นรถไปอะฉันอะก็จะให้แมวตัวนั้นน่ะหลบหนีไปไงล่ะ
อืม
รู้ไหมว่าหลบหนียังไงเพราะฉันจะเข้าไปช่วยเขาเองส่วนเธออ่ะก็ระวังตัวไว้ดีๆล่ะทำตามแผนฉันให้เหมือนนะทำไม่สำเร็จอะมีหวังนะฉันอิสือไปอยู่ที่คุกแน่
อืม
ไปไปไป ไปไปไป เฮ้ยฮึบฮึบนายมันนี่เลยมันนี่ไอ้แมวไร้สาระเอะอะก็จะทำคน
เออ อ่า
โอเคทางสะดวกไปดีกว่า เฮ้เฮ้เฮ้เสร็จแน่ไอ้โจรร้ายกาจ
ใช่
นี่นายทำไงดีล่ะไอ้ที่ไอ้ด้าบอกว่าจะให้เขาหลบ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 แล้วจะทำยังไงล่ะตอนเนี้ยเราอะเปิดประตูไม่ได้เธอจำไม่ได้หรอ
เออ
แล้วเขาก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเวลาไหนเดี๋ยวเขาจะมาช่วยอะ
เออ
แล้วเราจะรอดไหมในวันเนี้ยเธอคิดว่ารอดไหมอะ
อืมมั้ง
เออเออ รอดูไปก่อนแล้วกัน
เอ๊ะ ไอ้ว่า
ฮึบ มาแล้ว มามารีบออกมาเลยพวกนายก่อนที่ไอ้เจ้าโจรพวกนั้นจะรู้ตัวมามามา มามามา มาเถอะมาเถอะมา
อ่า
ไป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 เถอะ นี่ พวกนายมันหายไปไหนกันแล้วล่ะไอ้เจ้าแมวกับหมา
ไม่รู้
เท้ามันไวจริงๆเลยนะ ว่าแต่แล้วก็เลาะแล้วมันออกไปได้ยังไงอ่ะ
เออ
ฉันว่ามันต้องมีแผนการร้ายอะไรแน่ๆอย่างเช่นมันอ่ะต้องโทรหาบอก มันอ่ะจะต้องเป็นเจ้าไอ้สองคนนั้นแน่เลยเซนอิสึกับไอตัวนางอันนั้นน่ะ มันต้องใส่ชุดมาสคอตแน่ๆเลยอ่ะแกว่าไหม
เออ
แล้วมันอ่ะก็พบโทรศัพท์มาแล้วก็โทรหาไอด้ากับทาโร่เพื่อมาช่วยพวกมันน่ะ
เออ
เฮ้ยฉันว่านะ เราต้องซ้อนแผนซะหน่อยแล้ว
เออ
นี่นี่นี่พนาย เอาล่ะค่ะก็คือตอนนี้นะคะหมาสองตัวนั้นหนีออกไปจากกรงแล้วค่ะเพราะว่าเขาไม่ใช่หมาแมวจริงนะคะถ้าหมาแมวจริงจะหนีออกไปได้ไงล่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเขาอะเราไม่รู้นะคะว่าเขากำลังวางแผนอะไรกันอยู่พาร์ทหน้าไปติดตามกันนะคะว่าแผนของเขาคืออะไรกันแน่